สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack เนาะกับข้าพเจ้านั่นเองนะท่านผู้ชม <laughs> ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีหมดทุกสู่ทุกคนเนาะพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็อยู่ต่างประเทศเนาะเป็นไดสบายดีบ่หมดทุกสู่ทุกคน <laughs> เนาะมื้อนี้ก็ มา react คือเก่าพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอบคุณเนาะขอบคุณหลายๆพี่ๆทุกท่านเนาะที่ให้กำลังใจข้าพเจ้าเนาะให้กำลังใจผมเนาะในการทำ react หรือว่าในการเฮ็ดคลิปวิดีโอนั่นเองนะท่านผู้ชมและก็ขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านที่แบบ อธิบายทุกอย่างที่ผมไม่เข้าใจนะครับผมแล้วก็คือมีบางคำแบบบางสิ่งที่ผมเวลาผม react ไปแล้วผมไม่เข้าใจอ่ะมันก็เลยแบบมีพี่ๆหลายท่านมาแบบมาให้คอมเมนต์และผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับผมแล้วก็อาจจะมีบางคอมเมนต์ที่ผมตอบไม่หมดนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ผมจะพยายามตอบให้หมดและอ่านให้ครบทุกคอมเมนต์เลยครับผมนะครับ อ่ะมื้อนี้เนาะเฮากะ วันนี้นะครับผมก็จะพูดภาษาไทยนะครับผมเป็นการฝึกไปในโตนะครับเพราะว่าผมพูดผิดหรือว่าอะไรพี่ๆก็มาแก้ให้อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ผมก็จะพยายามพูดเยอะๆให้มันชอช้างให้มันชัดขึ้นนะครับผมให้แยกแยะระหว่างชอช้างกับซอโซ่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะครับ อ่ะนะครับผมต่อไปนี้นะครับผมจะพูดภาษาไทยถ้ามีคำไหนผิดนะครับผมพูดผิดหรือว่าพูดไม่ถูกก็ก่อนอื่นผมขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะครับผมโอเคครับผมวันนี้เราจะมา react นะครับเป็นคลิปพี่ชายท่านหนึ่งนะครับ อ่าคอมเมนต์นะครับใต้คลิปเป็นคลิปอ่า อ่าอาจารย์ใหญ่นะครับผมคือผมดูแล้วรอบหนึ่งคือผมน้ำตาไหลเลยครับผมคือมันอินอ่ะคือแบบ มันอินแบบมันได้อารมณ์อ่ะผมจะดูครั้งที่สองผมไม่รู้ว่าจะน้ำตาไหลหรือเปล่านะครับทุกคนตามไปดูด้วยกันนะครับผม ก่อนจะไป react คลิปนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นผมขออนุญาตนะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น Thailand นะครับผม ผมจะ react คลิปนี้นะครับผมแล้วถ้าใครที่มาดูคลิปนี้อยากดูคลิปแบบเต็มๆนะครับก็กดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับผม นะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับผมถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะครับเราไป react ด้วยกันเลย
อีกร้อยปีข้างหน้า พระอาทิตย์ก็ยังตกแล้วก็ขึ้นใหม่ทุกวัน เราเอง ก็ต้องก้าวเดินไปข้างหน้า ใช้ความรู้ที่มีที่มี
ว้าวเท่มากเลยท่านผู้ชม ใส่ชุดหมอชุดกราว
นี่คือคำพูดของครู ที่บอกพวกเราเสมอ
สร้างจากเขาโครงเรื่องจริงโอ้เป็นคลิปสร้างสร้างจากเรื่องจริงครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ เป็นไงบ้างครับ
อาจารย์ว่าอาจารย์หายดีแล้ว
อืมผลแลบมัน
อาจารย์เป็นหมอเหมือนกัน จะกลับไปออกข้อสอบให้เด็ก
ครับ
ไปห้องน้ำไป
ทำไมผมขนลุกอ่ะทุกคน ทุกคนดูสิ ผมดูครั้งที่สองนะยังขนลุกเลย อาจารย์ใหญ่ผู้ครูให้ โอ้
เทนโดอะคิลิสมันขาด
อืมแหมสมก็เป็นอาจารย์อนาโตมีเลยนะคะ
<laughs> อาจารย์นาโตมี่ คือนักเรียนน่ารักมากเลย
พักผ่อนเยอะๆนะคะ
ลูกศิษย์นะครับ ไม่ใช่แบบที่เป็นหมอแล้วครับ ลูกศิษย์ อาจารย์น่ารัก
ขอบคุณครับ
ยี่สิบพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ครับผม
ข้างบนนี้ วันนี้นะครับ เป็นวันแรกที่นักศึกษาแพทย์จะมาศึกษาวิชากายวิภาคศาสตร์โดยอาศัยร่างกาย
โอ้การไหว้อาจารย์ใหญ่ทุกคน กระดูกโครงกระดูกครับผม
หาเจอไหม
ไม่แน่ใจครับอาจารย์ นี่ซีกัมใช่ไหมครับ
อ๋อ แบบผ่าตัดแล้วก็มีอาจารย์แบบมาดู ให้เรารู้ กายภาคของร่างกายครับ
กับ striated muscle นะครับ เมื่อคืนไปเที่ยวไหนมา ฮะ ผลสอบเธอไม่ดีเลยนะ เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เออ นกไปไหนอะ
อ้าว ไม่รู้ดิ
นิติ เขาหายไปไหน
โอ้
นบ ทำไมไม่ไปเรียน ไหนว่าอยากเป็นหมอ อยากช่วยเหลือคนไง
ผมเนี่ยนะ สภาพแบบนี้แหละครับอาจารย์
ว้าว ขนลุกอีกแล้วทุกคน
ผมเองผมยังไม่รอดเลยครับ พ่อแม่ผมก็ไม่มี ต่อให้ผมจบเป็นหมอได้เนี่ยนะ ไม่มีใครมาภูมิใจกับผมหรอกครับ
อาจารย์เนี่ยจะภูมิใจ
ดูสิ น้ำตาคลอแล้วนะ น้ำตาคลอแล้วนะคน
นานมาแล้ว
เป็นรูปภาพ
ที่เราได้ยินคนเปรียบเปรยอาชีพครูว่า
อนาโตมีอะครับ
เป็นเหมือนเรือจ้าง
กายวิภาคใช่ไหมครับภาษาไทย
จริงๆแล้ว ครูทำมากกว่านั้น
เป็นไงบ้างนบ
ครูไม่ใช่แค่ส่งศิษย์ให้ถึงฝั่ง
เรียนห้องแลบ
ดึงเราขึ้นมาเมื่อเราล้ม
Kidney นะ ซึ่งจะมี ureter ลงมาเข้าใจนะ
เตือนสติให้เดินไปในทางที่ถูก
ต้องรู้ก่อนว่ามันแปลว่าอะไร lingula แปลว่าลิ้น อ้าว จักรยานหาย เดินกลับก็ได้
และปลูกฝังคุณธรรมของการให้ ด้วยการทำให้เห็นเป็นแบบอย่าง
ห้องสอบแลบหนึ่ง อ๋อ นี่ผมเคยสอบทุกคน เหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นกระดูกที่แบบมีจำลองบ้างแล้วก็มีกระดูกแท้ที่เป็นแขนนะครับ ก็มี โอ้เก็บตังค์ อ๋อ เงินสมัยก่อนนะ ขับจักรยาน ของขวัญแด่อาจารย์ ยิ้มตามเลยทุกคน คือแบบอาจารย์ดีใจมากเลยแบบลูกศิษย์ซื้อรถให้ ยิ้ม <laughs> ยิ้มแบบ
ฟังปอดดูแล้วเนี่ยมี crepitation ข้างขวาชัดกว่าข้างซ้ายนะ ไหนลองฟังดู
อ๋อ จบแล้ว เอออาจารย์ดีใจเลย อืม ขนลุกแล้ว ขนลุก ดูสิทุกคน ซูม
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
โอ้ ปั๊มหัวใจ โอ้ ทุกคน
ผมนะครับอาจารย์ ผมได้ทุนนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ สภาพแบบนี้แหละครับ ที่จะไปช่วยเหลือคน ตัวผมเองผมยังไม่รอดเลยครับ พ่อแม่ผมก็ไม่มี ต่อให้ผมจบเป็นหมอได้เนี่ยนะ ไม่มีใครมาภูมิใจกับผมหรอกครับ
อาจารย์เนี่ยจะภูมิใจ Lingula แปลว่าลิ้น
คือแบบ อ๋อ รอยยิ้ม
คุณหมอคะ
ขอบคุณครับ
นบ เมื่อจดหมายฉบับนี้ถึงมือนบ ครูคงจากไปแล้ว และนั่นทำให้ครูบอกนบได้ว่า ที่แรกที่คนตายจะเดินทางไปถึง คือการได้เข้าไปอยู่ในความทรงจำของใครสักคน แต่จะเป็นความทรงจำที่ดีหรือไม่ ขึ้นกับสิ่งที่เราปฏิบัติกับคนคนนั้น ขณะที่มีชีวิตอยู่ ตลอดชีวิต มักจะมีคนถามว่า ครูเรียนหมอ แต่ทำไมมาเป็นครู จริงๆอาชีพครูกับหมอน่ะ เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือใช้ความรู้ที่มีอยู่รักษาผู้อื่น ครูรักษาด้วยการให้สติปัญญา ส่วนหมอก็รักษาด้วยการแพทย์ เมื่อเห็นคนที่เรารักษาดีขึ้น เราก็มีความสุขไปด้วย นี่เป็นเหตุผลที่ครูเป็นครูมาตลอดชีวิต และแม้ไม่มีลมหายใจ ก็ยังอยากเป็นครูต่อไป ฝากหมอนบด้วยนะ
ทำความเคารพอาจารย์ใหญ่ครับ
คือแบบได้อารมณ์หลายท่านผู้ชมคือ เบิ่งไปแบบ คือมันแบบถ่ายทอดมาในความรู้สึกอะนะ คือแบบมันมันได้อารมณ์อะนะท่านผู้ชม <laughs> เมื่อกี้นี่คือแบบเข้าไปอยู่เนี่ยแต่ว่าบ่ถึงขั้นว่าสิไห้ออกมาตอนคือคลิปตอนเบิ่งทำอิฐนะเนาะแต่ว่ามันรู้สึกแบบมัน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 ตันอะนะแบบแสดงแบบเรื่องจริงเนาะแสดงจากเรื่องจริงแล้วแสดงได้ออกมาดีหลายเนาะซึ่งเป็นอาจารย์ที่แบบอาจารย์อีหลีหั้นนะแล้วก็เคยปฏิบัติกับลูกศิษย์อีหลีแบบซี่เนาะแล้วก็แสดงออกมาโหแบบโฆษณาแบบสุดยอดสุดยอดหลายเนาะอ่ะท่านผู้ชมเป็นแบบโฆษณาที่ดีเนาะถ่ายความรู้สึกได้ดีแล้วก็แบบ ແລ້ວກໍໃຫ້ຮູ້ສຶກເຖິງຮູ້ເຖິງບຸນຄຸນຂອງອາຈານເນາະ ຜູ້ທີ່ສິດສອນເຮົາເນາະ ຜູ້ທີ່ໃຫ້ຄວາມຮູ້ ຜູ້ທີ່ໃຫ້ຄວາມຮູ້ເຮົາ ແລ້ວກໍໃຫ້ເຮົາແບບມີອາຊີບໃນອະນາຄົດ ໄປຮັກສາໄປຊ່ວຍເຫຼືອຄົນໃນອະນາຄົດເນາະ ໃຫ້ລຸ້ນລູກລຸ້ນຫຼານຕໍ່ລຸ້ນຕໍ່ໆໄປວ່າຊີ້ນະເນາະ. ເປັນຄລິບທີ່ດີຫຼາຍ ຂອບໃຈອ້າຍຫຼາຍໆທີ່ມາໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมนะครับนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี บ๊ายบาย.